เหนื่อยไหมคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับผลงานของซูเรียลและเซนเซียลด้วยค่ะ แน่นอนค่ะในทุกการแข่งขันนะคะ ก็ต้องมีผู้ที่จะต้องออกจากการแข่งขันไปค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรามีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากกันค่ะ เป็นเซอร์ไพรส์จากคณะกรรมการนะคะกฎใหม่ของเราในวันนี้ค่ะ คณะกรรมการทั้ง 4 ท่านของเรานะคะ จะได้ทำการคัดเลือกว่า 1. ในผลงานทั้งหมด 1 ทีมนะคะ ผลงานของใครโดดเด่นมากที่สุดจะถูก save และอยู่ในการแข่งขันต่อได้ และไม่ถูกเพื่อนๆโหวตออก ขอให้คุณเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะคะ และตอนนี้ก็คงจะได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะได้ฟังพวกเขานะคะ มา present ให้เราได้ฟังกันนะคะว่ากับธีม Simplicity หรือว่าความพอดีในวันนี้ เขาดีไซน์ออกมาเข้ากับคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทีมแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ทีม Surreal ค่ะกฤษเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ออตัสครับ
ชอบพี่มากคือ ชอบตรงนู้นอ่ะไอ้อะไรนู้นอ่ะที่เป็น แล้วดูไปดูไปตอนเย็บดีเย็บดีมากอ่ะเย็บมันแบบเป็นผ้าหนาๆมันข้างในใส่เป็น ชุดแบบพร้อมปฏิบัติงานอ่ะโดดลงน้ำไม่จมอ่ะไม่เจ๋งว่ะชอบ
หางตาฉันเห็น หางตาฉันเห็นแม่ฉัน ไม่ใช่ฉันคนเดียวด้วย
4 3
น้ำใหม่ค่ะน้ำใหม่ค่ะ
ครับผมถึง2ไหนรับเลยนะลูก
จ้า
5 4 3 2
และคอนเซ็ปต์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็คือ simplicity หรือว่าความพอดีนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละทีมเขาจะมา present ว่าดีไซน์ของเขาเข้ากับคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างค่ะ เราจะมาเริ่มที่ทีมแรกของเรานะคะกริดและเซเรียลค่ะ เชิญกริดแล้วก็นางแบบบนเวทีด้วยค่ะ เชิญค่ะ
จะ เหมือนว่าทำอย่างไรให้พวกเรา รถรุ่นนั้นเนี่ยทำออกมาเพื่อจะให้สัมผัสและได้รู้สึกกับธรรมชาติรอบข้างมากที่สุด
อ๋อค่ะค่ะ ห้ามพูดคำว่าโตโยต้า
โอเคครับ
ในรายการ
โอเคครับได้
ก็ที่จะ นะครับเอาเป็นรถต้นแบบเฉยๆก็ได้ครับ
รถต้นแบบ
โอเคครับ ครับผมครับเอาเริ่มธุรกิจเลยนะครับ
Concept car
Concept car แล้วกันครับโอเค concept car เป็น present ในส่วนของตรงนี้อันนี้โอเคครับผมครับ 5 4 3 2
ครับแล้วก็สำหรับ Survey อาทิตย์นี้นะครับ ก็เราได้รับโจทย์ concept car ในรูปแบบที่เขาต้องการให้ พวกเราเนี่ย เวลาขับบนรถหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยต้องการจะให้สัมผัสกับธรรมชาติมากที่สุด คือรถต้นแบบตัวนั้นที่เราได้รับโจทย์มาก็คือการที่ ไม่ว่าจะ ขนาดเล็กลง การเดินทางเคลื่อนที่ไปไหนก็ตามเนี่ยจะทำให้ มีการสามารถรับเสียงจากข้างนอกเพราะปกติเวลาเรานั่งรถเนี่ย เราจะเหมือนโดนตีกรอบอยู่ในรถ ไม่ได้ทั้งกลิ่นไม่ได้ทั้งเสียงออกจากข้างนอก ซึ่งเราก็นำจุดตรงนี้นะครับ มาใช้ ในผลงาน week นี้นั่นก็คือการที่ทำยังไงให้ เทคโนโลยีและธรรมชาติ merge เข้าด้วยกัน และอยู่กับพวกเราได้มากที่สุด ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการตีโจทย์ออกมาในแต่ละดีไซเนอร์ก็จะให้น้องๆได้อธิบายผลงานของตัวเองเลยครับ
ก็ครับก็คือว่าความพอดีที่เราดึงมาใช้เนี่ยก็คือว่า ความเข้าด้วยกันด้วย detail หรือว่าอะไรของเสื้อผ้าเราก็เลยเกิดชุดนี้ขึ้นมาว่า การทำให้พอดีคือแชร์กันในตรงกลางคือเราต้องบอกว่าธีมรวมเราคือของการพรางเข้าหากันให้ได้จุดกึ่งกลางที่ความพอดี ก็คือว่าเราดึง silhouette ของรถมาแน่นอนว่าเรา